กำลังรู้สึกไม่สบายตัวอยู่หรือเปล่าครับ เรามาฝึกการไอและขับเสมหะเพื่อลดการหอบเหนื่อย โดยการฝึกนี้ไม่ควรฝึกหลังจากรับประทานอาหาร เพราะอาจทำให้สำลักอาหารเข้าหลอดลมได้ครับ เริ่มจากเทคนิคการไอครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นั่งตัวตรง หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ สองถึงสาม ครั้ง ขั้นตอนที่สอง หายใจเข้าลึกๆ แล้วกลั้นหายใจไว้ประมาณ สาม วินาที โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วไอ หนึ่งถึงสอง ครั้งติดต่อกัน หากเสมหะยังไม่ออก ให้พักสักครู่ แล้วทำซ้ำอีกรอบครับ ต่อกันด้วยวิธีการขับเสมหะ โดยวิธีการถอนหายใจแรงแล้วเร็วครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นั่งตัวตรง หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ สองถึงสาม ครั้ง ขั้นตอนที่สอง หายใจเข้าลึกแล้วโน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย อ้าปากกว้าง แล้วพ่นลมออกมาให้ยาวที่สุด หนึ่งถึงสอง ครั้งติดต่อกัน หากเสมหะยังไม่ออก ให้พักสักครู่ แล้วทำซ้ำอีกรอบ ควรฝึกวันละ สองถึงสาม ครั้งครับ อย่าลืมนะครับ เทคนิคการไอและขับเสมหะ ควรฝึกวันละ สองถึงสาม ครั้ง และที่สำคัญห้ามฝึกหลังจากรับประทานอาหาร เพราะอาจทำให้สำลักอาหารเข้าหลอดลมได้ครับ